ตั้งต้นจากลูกเตะมุมบอลกระชอกออกมาแถวแถวหัวกะโหลกนอกกรอบสิบแปดหลาใครบางคนรอจังหวะโฉบจากแถวสองทันใดนั้นไม่ต้องจับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก่อนจะหวดเต็มๆหลังเท้า รู้ตัวอีกทีบอลพุ่งปานจรวดชนิดกล้องถ่ายทอดสดจับแทบไม่ทันนั่นแหละที่เขาเรียกตุ้มเดียวหาย ครั้งหนึ่งลูกยิงมันสตีนในตำนานแบบนี้เคยเป็นเครื่องหมายการค้าของกัปตันลิเวอร์พูลคนเก่านามว่าสตีเวนเจอราร์ดครับเชื่อว่าประตูแมตช์ปะทะโอลิมปิกอสในแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันห้า หรือจะลูกยิงนัดชิง เอฟ เอ คัพใส่เวสต์แฮมเมื่อปี สองพันหก ยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำเดอะค็อปเสมอ ทว่าสำหรับเด็กหงส์มันก็นานมาแล้วที่เราไม่ได้เห็นประตูหนักๆแรงๆแบบนี้คือนับตั้งแต่กัปตันหมายเลขแปดจากไปก็ไม่มีใครก้าวขึ้นมาเป็นทายาทลูกยิงจุดระเบิดจากแถวสองอีกเลย เมื่อในสนามไม่มีคนรับช่วงต่อกองหนุนอย่างแฟนบอลก็ไม่ได้เห็นมันนานมากๆไอ้เราในฐานะเดอะค็อปก็ย่อมคิดถึงเป็นธรรมดาคือลูกยิงทำนองนี้นอกจากขึ้นแท่นประตูโคตรสวยที่ไม่ได้ทำกันง่ายๆไม่ได้เห็นกันบ่อยๆแล้วบรรยากาศหลังบอลซุกก้นตาข่ายนี่ยังสะใจเป็นบ้า โอเคจากความทรงจำเก่าเก็บในลิ้นชักเมื่อวันวานสลับภาพมายังยูโรเปียนไนท์เมื่อคืนดูเหมือนใครบางคนจะหยิบตำราตุ้มเดียวหายขึ้นมาปัดฝุ่นอีกครั้ง ใช่เลยครับเรากำลังพูดถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับประตูพลิกแซงเอซีมิลาน หมุนนาฬิกากลับไปไทม์ไลน์กลางครึ่งหลังลิเวอร์พูลเสมอทัพโรโซเนรี่อยู่สองประตูต่อสองหากแต่เป็นเจ้าบ้านหงแดงได้ลุ้นจากจังหวะคอร์เนอร์ราวนาทีหกสิบเก้าช็อตต่อเนื่องลูกเปิดมุมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่เข้าเป้าก่อนผู้เล่นมิลานจะสกัดออกมาแถวแถวหัวกะโหลกทันใดนั้นนักเตะลิเวอร์พูลที่หันหน้าเข้าประตูและอยู่ใกล้บอลสุดคือกัปตันเฮนโด ทุกท่านครับลองหลับตาจินตนาการภาพตามผมนะปกติที่ผ่านมาหากลูกกระชอกเข้าทางเฮนเดอร์สันแบบนี้ให้นึกไว้เลยว่าแกเตรียมเปิดหน้าเท้ารอแปลแน่ๆปัญหาคือส่วนใหญ่ทิศทางวิถีบอลมักจะหลุดกรอบไม่ก็น้ำหนักของลูกหนักไปเบาไปจนแทบไม่ได้ลุ้นหากแต่ที่เซอร์ไพรส์คือช็อตเมื่อคืนจอร์แดนเฮนเดอร์สันกลับตัดสินใจซัดลูกนี้ด้วยหลังเท้า ผลลัพธ์ที่ตามมาคือบอลพุ่งเรียดเร็วแรงจนแทบมองไม่ทันและนั่นคือตุ้มเดียวหายลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งสามประตูต่อสองท่ามกลางบรรยากาศสุดบ้าคลั่งทำเอาเด็กหงส์หายคิดถึงลูกยิงเครื่องหมายการค้าของสตีเวนเจอราร์ดกันเลยทีเดียว ความพิเศษคือลูกนี้ยังกลายเป็นประตูชัยในค่ำคืนยูโรเปียนไนท์ต่อหน้าเดอะค็อปเต็มแอนฟิลด์ครับและที่เพิ่มความคลาสสิกคือคู่แข่งตรงหน้าลิเวอร์พูลดันเป็นเอซีมิลานอีกหนึ่งคู่รักคู่แค้นที่หงแดงเคยฟาดฟันกันมาตลอดช่วงต้นยุค สองพัน ตัดกลับมายังฮีโร่ของเกมอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันนี่คือประตูที่สองในแชมเปี้ยนส์ลีกตลอดการค้าแข้งของเขาหลังเจ้าตัวเคยซัดประตูแรกใส่ลูโดโกเรตเมื่อหกปีก่อน เท่ากับว่าเฮนโดรอคอยลูกนี้มา สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วันเต็มๆในทางกลับกันแม้จะรอมาเนิ่นนานแต่ประตูที่ยิงได้เมื่อคืนนี้คุ้มค่าการรอคอยครับ และนี่คือคอนเทนต์สำหรับเด็กหงส์โดยเฉพาะคอนเทนต์ที่ว่าด้วยนานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้เห็นลูกยิงมันสตีนแบบนี้